สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
แมนซิตี้ทรุดหนักเมื่อล่าสุด 2 นักเตะมีการบาดเจ็บเพิ่มและประกาศถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติในรายการเนชั่นลีกสัปดาห์นี้แล้วแมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague ซึ่งมีผลงานตกต่ำสุดขีดแพ้รวด4นัดหลังในทุกรายการกำลังประสบกับปัญหาการขาดนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นจอห์นสโตน นาธานอาเก้และโรดี้แถมแจ็ค กรีลิชถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้จะถูกลีคาลี่ผู้จัดการทีมชั่วคราวเรียกไปร่วมทีมเนื่องจากเขายังมีอาการบาดเจ็บเช่นกันกระทั่งล่าสุดดาวเตะอีก 2 รายของทีมเรือใบสีฟ้าประกาศถอนตัวออกจากทีมชาติแล้ว โดยมาเตอุส นูเนสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสแจ้งถอนตัวออกจากทีมชุดทำศึกเนชั่นลีกที่จะบู๊กับโปแลนด์และโครเอเชียเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ด้านมานูเอล คันจีประกาศหลังทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ถอนตัวออกจากเกมบู๊กับเซอร์เบียและสเปนเช่นกัน หลังลงซ้อมไม่ได้ตั้งแต่วันศุกร์และมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองที่ไม่ได้ลงเล่นเกม premierleague นัดออกไปแพ้ไบรตัน 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์จากปัญหามีนักเตะล้มเจ็บระนาวของทีมเอติฮัดสเตเดียมทำให้แมนซิตี้เหลือนักเตะที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมรับใช้ทีมชาติกลางสัปดาห์นี้แค่ริโก้ ลูอิส ยอชโก กวดิโอ มาเตโอ เคอร์วาซิต อิลคา กุดูกัน บานาโด ซิวา ซาวินโย เชมแมกาตี้ และเออร์ลิง ฮาแลนด์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเมื่อแมนซิตี้ของเป๊ป กูดิโอลาแพ้4นัดติดแมนซิตี้ในวิกฤตที่มากกว่าการขาดแค่โรดี้บางทีหลังจากที่ได้แชมป์มา 6 จาก 7 ปีหลังสุด มันก็อาจต้องมีสักปีหนึ่งที่ทีมอื่นสมควรที่จะได้แชมป์บ้าง นี่คือคำพูดเชิงตัดพ้อจากเป๊ป กูดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้แชมป์เก่า premierleague 4 สมัยติดต่อกัน ไม่ช่วยให้สถานการณ์และความรู้สึกของทีมเรือใบสีฟ้าดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่สามารถลบล้างความจริงที่ทีมของเป๊ปแพ้รวด 4 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดกุนซือชาวกาตาลันไม่เคยประสบมาก่อนในชีวิตการทำงานสิ่งที่ทำให้ทีมของเป๊ปต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คืออะไร และมันพอจะเรียกว่าเป็นวิกฤตของแมนซิตี้ที่พวกเราไม่คุ้นเคยกันได้หรือยัง ย้อนกลับไป4นัดที่ผ่านมาแมนซิตี้เริ่มเกิดปัญหาเครื่องสะดุดในรายการฟุตบอลที่เป็นขนมกรุบกริบอย่างคาราบาวครับ เมื่อพลาดท่าให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปอย่างหวุดหวิดด้วยสกอร์ 2-1 ความพ่ายแพ้สำหรับเกมในวันนั้นมันยังไม่ได้เป็นปัญหามากนัก เมื่อทีมของเป๊ป กูดิโอลาประสบปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคน และจัดทีมชุด 2 ลงสนาม แม้ว่าในทีมจะมีดาวรุ่งจริงๆ คือเจมส์แม็กอาร์ตี้และนิโก้โอเรรี่แค่ 2 คนในทีมตัวจริงก็ตาม เกมที่เป็นการส่งสัญญาณความผิดปกติให้เห็นคือวันที่ออกไปพ่ายต่อบอร์นมัธด้วยสกอร์ 2-0 ที่ไวท์ทาลิตี้สเตเดียม ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ในเกม premierleague เป็นนัดแรกของฤดูกาล ซึ่งเป็นเหมือนการเปิดแผลทำให้เราได้เห็นจริงๆแล้วว่าภายใต้รูปโฉมที่ดูดีภายในทีมของแมนซิตี้เต็มไปด้วยบาดแผลมากมายที่เกิดขึ้นจากการกรำศึกหนักในช่วงที่ผ่านมา จากนั้นคือเกมหายนะในเกมที่โดนสปอร์ติ้งลิสบอนภายใต้การนำทีมของรูเบน อาโมริมว่าที่นายใหญ่แมนยูไนเต็ดคนใหม่ถล่มแบบหมดสภาพถึง 4-1 ก่อนที่เอฟเฟกจะส่งผลต่อมาถึงเกมล่าสุดที่แพ้ต่อไบรตันอีก 2-1 เป๊ป กูดิโอลาผู้ไม่เคยสักครั้งในชีวิตที่จะเจอกับความพ่ายแพ้4นัดติดต่อกันถึงกับมึนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงแต่พยายามบอกว่าตอนนี้เพิ่งจะเดือนพฤศจิกายนยังมีเวลาที่ซิตี้จะหาหนทางกลับมาในเส้นทางของตัวเองได้ ใครก็เชื่อว่าเป๊ปจะทำได้อย่างแน่นอน เพียงแต่หากเรากรีดแผลให้กว้างและแหวกให้ลึกลงไปอีกก็จะพบว่ามีเหตุผลซ่อนอยู่ไม่น้อยในสถานการณ์ที่ซิตี้เผชิญอยู่ณเวลานี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกการขาดหายไปของโรดรี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าการสูญเสียโรดรี้นักฟุตบอลเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2024 ส่งผลกระทบต่อทีมอย่างรุนแรงที่สุด เรียกว่าถ้าเป็นภัยพิบัติก็เหมือนกับมหาคลื่นสึนามิหรือแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดกันเลยทีเดียวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาโรดี้ยืนหยัดเป็นเสาหลักค้ำยันให้กับแมนซิตี้พังงาดเหนือทุกทีมได้ตลอด ไม่เพียงแค่เฉพาะบทบาทของการควบคุมบงการเกมในแดนกลางให้เลื่อนไหลไปตามใจชอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมที่เน้นการครองบอลอย่างแมนซิตี้แต่โรดี้ยังเป็นตัวแบกเกมรับในฐานะปราการด่านหน้าที่ต้านทานเกมรุกของคู่แข่ง ซึ่งหลายครั้งลงมาช่วยแก้ไขความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมให้รอดตัวได้อย่างหวุดหวิดซึ่งจะเห็นได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้วที่แมนซิตี้ขาดกองกลางทีมชาติสเปนรายนี้ปุ๊บแพ้ทุกนัดที่ไม่มีเขาทันทีและยังไม่นับเรื่องเกมรุกที่หลายครั้งก็เติมขึ้นไปสนับสนุนทีมที่มักจะมีปัญหาขาดแคลนไอเดียในการเล่นบ่อยครั้ง เพราะตัวครีเอทีฟอย่างเควินเดบรอยน์ แบร์นาร์โดซิลวาหรือแม้แต่ฟิลโฟเดนเองก็ไม่ได้อยู่ในร่องในรอยตลอดเวลา แถมตัวเลขสถิติยังฟ้องชัดเจนนับจากการออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วในฤดูกาล 2023-2024 โรดี้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ 53 นัด พวกเขาชนะ 39 นัด เสมอ 13 นัด และแพ้แค่เกมเดียว คือการแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพแต่ใน 24 นัดที่ไม่มีโรดี้แมนซิตี้ชนะแค่ 14 นัด เสมอ 2 และแพ้ถึง 8 นัด ประเด็นต่อมาแล้วทำไมแมนซิตี้ไม่หาตัวแทนของโรดี้เมื่อโรดี้สำคัญขนาดนั้น ทำไมแมนซิตี้ไม่หาตัวตายตัวแทนของเขาสักคน ความจริงก็ไม่เชิงไม่หา เพียงแต่ตัวผู้เล่นที่ถูกซื้อเข้ามาเสริมทีมในช่วงที่ผ่านมา ไม่มีใครดีพอที่จะทดแทนการขาดหายไปของโรดี้ได้แม้แต่คนเดียว และที่แย่กว่านั้นคือไม่มีใครดีพอที่จะทำให้เป๊ปคิดปรับขยับแผนเพื่อหาทางออกในวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ด้วยสองนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่ซิตี้ทุ่มเงินซื้อเข้ามาในฤดูกาลที่แล้วคือมาเตโอ โควาซิชและมาเตอุส นูเนสซึ่งมีค่าตัว 25 และ 53 ล้านปอนด์ตามลำดับ ซึ่งเวลาพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ใช่นักเตะคุณภาพในระดับเดียวกับโรดี้ในรายของโควาซิชที่ซื้อมาจากเชลซีแม้ว่าจะพอทำผลงานใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีในระดับที่จะเป็นคนแบกทีมได้ตลอดเวลา และดูเหมือนจะเลยช่วงสูงสุดของการเล่นไปแล้ว ในขณะที่รายของนูเนสยิ่งแล้วใหญ่เพราะแทบไม่มีบทบาทในทีมแต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีกก็คือการที่เมื่อมีโอกาสแก้ตัวในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมงานของแมนซิตี้กลับเลือกดึงอิลคาย กุนโดกันที่ถูกโละจากบาร์เซโลนากลับมา และมีอีกหนึ่งนักเตะที่เกือบลืมไป เพราะความจริงมีคนที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวแทนของโรดี้แต่กลายเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวที่สุดครั้งหนึ่งคือคาวินฟิลิปนั่นเอง ประเด็นต่อมาความล้มเหลวของการเสริมทัพ การเสริมทัพด้วยนักเตะอย่างคาวินฟิลิป โควาซิช มาเตอุส นูเนส และกุนโดกัน ถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงความล้มเหลวของระบบการหาตัวของนักเตะแมนซิตี้ที่เคยทำได้ดีมาโดยตลอด โดยที่ปัญหาไม่ได้มีแค่นักเตะทั้ง 4 รายนี้เท่านั้น เพราะนักเตะอย่างเชเรมี่โดกู ซาวินโย หรือแจ็คกิลิตเองก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนการลงทุนที่คุ้มค่า และก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมได้เหมือนนักเตะเซตก่อนอย่างริยาส มาเลส แบร์นาร์โดซิลวา หรือแม้แต่กุนโดกัน คนที่พอจะทำให้ยิ้มออกอาจจะมีแค่ยอชโก กวาดิโอ แต่แลกมาด้วยการลงทุนระดับ 90 ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่แน่ใจนักว่าคุ้มแล้วหรือไม่ในการเอามาใช้เป็นแบ็กซ้าย และมานูเอล อาคันชีกับสเตฟานออเตกาที่กลายเป็นตัวเซอร์ไพรส์ที่ดีกว่าที่คิด อีกคนที่เป็นการลงทุนที่ดีคือฮูเรียน อัลวาเรสซึ่งน่าเสียดายที่นักเตะต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องจึงย้ายออกจากทีม ส่วนนักเตะที่พอจะพูดได้ว่าเป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยมมีเพียงแค่เออร์ลิงฮาแลนด์คนเดียวเท่านั้น แต่นั่นก็เพราะนี่คือเออร์ลิงฮาแลนด์นักเตะที่ทุกคนมองเห็นศักยภาพอยู่แล้ว สิ่งที่ยากกว่าคือการขายไอเดียให้ย้ายมาร่วมทีมเท่านั้น ทั้งหมดนี้อาจทำให้เรากล่าวได้ว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาทีมงานของแมนซิตี้ภายใต้การนำทัพของซิกิเบเรกิสไตน์ล้มเหลวในเรื่องการเสริมทัพที่ดูประมาทอย่างเห็นได้ชัด ประเด็นต่อมากลุ่ม leader ที่หมดไฟ เรามาให้ความยุติธรรมกับทีมการจัดหานักเตะของแมนซิตี้ การขาดการเสริมทัพที่ดีส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะที่ผ่านมาทีมแทบไม่ได้แสดงอาการให้เห็นว่ามีปัญหาเลย ตัวหลักอย่างแอเดอร์สัน รูเบน ดิอาส คายวอลเกอร์ โรดี้ กุนโดกัน แบร์นาโด ซิลวา เควิน เดบรอย โฟเดน และฮาแลนด์ผ่านบททดสอบยากๆได้เสมอ แต่มาถึงฤดูกาลนี้สิ่งที่เริ่มสังเกตเห็นได้ก็คือนักเตะแกนหลักหลายคนเริ่มโรยราอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นวอลเกอร์ที่ความเร็วตกลงอย่างสังเกตเห็นได้จนกลายเป็นจุดอ่อน แบร์นาโด ซิลวาที่ความปราดเปรียวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนกุนโดกันสภาพก็คือแทบไม่เหลือสภาพแล้ว การที่ผู้เล่นระดับ leader ออกอาการแบบนี้ทำให้ทุกอย่างยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก เพราะหมายถึงการขาดผู้เล่นที่มี winning mentality และขาด hunger หรือความหิวกระหายในการหาทางเอาชนะคู่แข่งให้ได้ และมากันที่ประเด็นสุดท้าย หรือเป๊ป กัวร์ดิโอลาเองที่หมดไฟ นับจากรับตำแหน่งในปี 2016 จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 ปีเต็มแล้วที่เป๊ปอยู่กับแมนซิตี้และจบฤดูกาลนี้ก็ถือเป็นปีที่ 9 ซึ่งถือว่าเป็นการคุมทีมที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของกุนซืออัจฉริยะที่เก่งที่สุดในโลก ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป๊ปเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักหน่วงมากมาย ไม่ว่าจะตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกในการพิสูจน์ฝีมือในฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งเป๊ปเองสามารถพาทีมคว้าแชมป์ premierleague ได้ในฤดูกาลที่ 2 ก่อนจะเจอคู่แข่งแห่งชีวิตอย่างเจอร์เก้นคล็อปที่ตีรันฟันแทงกันมาหลายปี ก่อนที่ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาจะเจอกับความท้าทายจากคู่แข่งหน้าใหม่ แต่เป็นคนคุ้นเคยอย่างมิเกล อาร์เตต้าอดีตมือขวาที่พาอาร์เซนอลขึ้นมาขอท้าชนด้วย ไม่ว่าจะอย่างไรเป๊ปผ่านมาได้หรือหาทางกลับมาได้อย่างสวยงามเสมอ แต่ดูเหมือนในเวลานี้เป๊ปเองก็จะเริ่มหมดไฟหรือไม่ ระบบการเล่นแท็กติก สูตรกลยุทธ์ วิธีการเล่นต่างๆ เริ่มไม่ได้ผล และคู่แข่งเริ่มค้นพบจุดอ่อน ซึ่งแน่นอนก็เกิดจากการขาดโรดี้และมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายผสมอยู่ด้วย โดยเฉพาะในเกมรุกที่เคยเป็นจุดเด่นก็ตกลงอย่างมีนัยสำคัญ เรื่องเกมรับเห็นได้ชัดว่าค่าเฉลี่ยการเสียประตูเพิ่มจากฤดูกาลที่แล้วจาก 0.92 เป็น 1.17 ประตู และยังเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงได้เยอะขึ้นด้วย แต่การที่หนักกว่าน่าจะเป็นเกมรุก ในฤดูกาล 2023-2024 แมนซิตี้เคยมีค่าเฉลี่ยทำประตูต่อนัดอยู่ที่ 2.53 ประตู แต่ในฤดูกาลนี้ตัวเลขตกลงมาเหลือแค่ 2 ทั้งๆที่มีการยิงเข้ากรอบเฉลี่ยมากขึ้นจาก 18.5 เป็น 19.6 ครั้ง ผู้ที่แบกความหวังของซิตี้ในเกมรุกมีคนเดียวก็คือฮาแลนด์ที่ทำไป 15 ประตูรวมทุกรายการ จากจำนวนประตูทั้งหมดที่ทีมทำได้ 36 ประตู โดยผู้เล่นตัวรุกคนอื่นช่วยทีมได้น้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นโฟเดนที่ทำได้ 3 ประตู เชเรมี่โดกู 2 ประตู และซาวินโยหรือแจ็คกิลิตยังไม่สามารถยิงประตูได้กลับกลายเป็นผู้เล่นอย่างจอห์นสโตน ยอชโก กวาดิโอ มาเทอุส นูเนส และโควาซิชที่ยิงกันได้คนละ 3 ประตูในเวลานี้ หลายคนอาจจะมองว่าคู่แข่งเริ่มจับทางและแก้เกมของแมนซิตี้ได้แล้ว แต่มองอีกมุมหนึ่งคนอย่างเป๊ป กัวเดลล่าถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันจะเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะเป็นเพราะไม่อยากหรือเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะทำหรือเปล่า อย่างไรก็ดีในคำพูดของเป๊ปหลังเกมกับไบรตันยังคงมั่นใจได้ว่าแมนซิตี้จะหาทางกลับมาได้อย่างแน่นอนหลังจากนี้ ส่วนระยะห่าง 5 แต้มกับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนับว่าไม่ไกลสำหรับพวกเขา และแมนซิตี้ยังคงมีโอกาสแก้ตัวในตลาดนักเตะซื้อขายรอบฤดูหนาว และอย่าลืมว่านี่มันเพิ่งเดือนพฤศจิกายนเอง ยังมีอีกหลายเกมให้แมนซิตี้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ